ไฮไลท์ปืนสไนทั้งหมดที่ผมมี เริ่ม ลัคกี้โดย เมทัลวิง เยลโล่พูม่า บูย่าเดย์ MWA
เ
Kar98K เดดดี้เกรด บาเลต ปืนเหี้ยอะไรไม่รู้จำไม่ได้